ถาบันราชภัฏ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการเรียนการสอนครอบคลุมทุกช่วงวัย ตั้งแต่ระดับประถมวัย ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ในโรงเรียนสาธิตที่ได้มาตรฐาน สร้างทักษะการคิดอย่างสร้างสรรค์ตั้งแต่วัยเยาว์ ก้าวสู่หลักสูตรระดับปริญญาตรีกว่า สี่สิบห้า หลักสูตร ใน ห้า คณะ ทุกสาขาวิชามีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของท้องถิ่น หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา ที่เน้นการศึกษาต่อยอดองค์ความรู้อย่างลุ่มลึก หลักสูตรการศึกษาให้กับนักศึกษาต่างชาติ ที่เน้นความทันสมัย ความเป็นสากลที่หลอมรวมกันได้อย่างลงตัว รวมทั้งการให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ ด้วยความร่วมมือกับท้องถิ่น จัดทำหลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อสร้างค่านิยมใหม่ให้ผู้สูงวัยมีคุณค่า นี่คือความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง พัฒนาบุคลากร ทรัพยากรแหล่งเรียนรู้ ระบบบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ เป็นองค์กรต้นแบบแห่งความสุข เป็นเพชรแห่งอันดามัน เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏที่พึ่งของชุมชนและท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ปัจจุ